ดินดินสมบูรณ์เนี่ยใช้อัตราส่วน
หนึ่งกำมือค่ะ
หนึ่งกำมือ
ทุกเจ็ดวัน
อ๋อทุกเจ็ดวันครับ
ใช้ได้เลย
นั่นก็พอๆกับไอการใช้อาดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะพอๆกัน
อ่า
แต่ว่าของของบิ่มนี่คือถ้าถ้าใช้อาดี
ทุก
อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเราถึงจะ
อ๋อสลับกัน
สลับกันจะไม่จะจะไม่ใช้วันเดียว
อ่าฮะ ครับครับ
หลังจากน้ำท่วมมันพุ่งมาก
อืม โอ้โห
ความชัดเจนหลังจากน้ำท่วมมันพุ่งมากเลย
อืม
ใบใบขึ้นเนี่ย
อืม ใบสวยมาก
แล้วก็อันนี้ก็
อันนี้ก็แตกด้วยเนี่ย
แตกแตก ตั้งแต่ข้างล่างเลยเห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยนี่ยังมีร่องรอยของดินสมบูรณ์อยู่เลย
อืม
ที่เราใส่
อ๋อ
ก็จะใส่ตรงเนี้ยค่ะ
ใส่โคนเลย
โคนต้นใช่ค่ะใส่ตรงโคนต้น
อ๋อ ครับ สวยมากใบ
กระท่อมนี่หนึ่งร้อยต้นไม่มีตายค่ะ
อ๋อครับ
ที่ที่ที่เดินดูนะคะแล้วก็นับ
อ่า
ตามตามที่เราเดินดู
อืม แล้วแตกยอดดีทุกต้น
แตกยอดดีทุกต้นค่ะใช่
เริ่ม หลังจากน้ำท่วมครับ
เนี่ยค่ะ คือมันจะ เห็นความแตกต่างได้เลย
ฮะ
คือพอเนี่ยค่ะเนี่ยซ้ายมือเนี่ย เห็นไหมคะ
อืม
มันสวยมันพุ่ง
ใช่
ยอดมันพุ่ง ฝรั่งก็กำลังพุ่งเห็นไหม
อ่า
มันมันกำลังแตก
อ่า
ใช่ค่ะมัน
ยอดใหม่
ใช่
กำลังแตกขึ้นใช่
ใบใหม่ ยอดใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ ใบใหม่ยอด เห็นไหมคะแบบที่ใบ
อืม
มันเริ่มสวย ก็เหมือนที่ ดรกรเขาแนะนำเขาบอกว่าให้เดี๋ยวเขาก็เซ็ตตัวเองเขาก็จะอยู่ได้
ใช่ ครับ
เราไม่ต้องไปทำอะไรเขา
ฮะ สสรุปว่ากระท่อมนี่หลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ย
สวย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีตาย
รอดเลยไม่มีตายรอดร้อยเปอร์เซ็นต์สวยพุ่ง
รอด รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือเขา เขาแบบมีความต้านทาน
ใช่ค่ะมีภูมิต้านทานได้ดี
ต่อการ อ่าภูมินะ
คืออาจจะเป็นเราใช้อัตราส่วนอ่า
อ่า
เจ็ดวันครั้งตั้งแต่แรกแล้วด้วย
ครับ อ่า
แล้วพอหลังน้ำท่วมก็มาฟื้นฟูกันเลย
อ่า
พอน้ำลดเราก็ฟื้นฟูเลย
ฮะ
ใช้ตามอัตราส่วนเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ใช้อย่างอื่นร่วมหรืออะไร
ฮะ อืมครับ
คือถ้าแมลงจะกินเราก็ให้กินไป
ให้กินได้
ใช่เดี๋ยวเราก็จะฉีดพ่นทีหลังเอาให้เขาเซตตัวแข็งแรงก่อน
ครับ ฮะ ครับ
พอออกมาก็อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าออกมาได้สวยครับ
ใช่ค่ะมันก็มีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อย
นี่มีโดรนมาพ่นอีกด้วย
อ่า
ๆใช่ค่ะมีมีด็อกเตอร์ อ่านำโบนำโดรนมาพ่น
อืม มันโดนไม่ ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะอยาก
อืม
แนะนำให้ใช้กันค่ะ เพราะว่าไม่มีเคมี
อ่า
อัตราส่วนก็ ห้าร้อยซีไอห้าห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ
ครับ
แล้วก็จะใช้แต่ของถ้าห้าห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรคือเจ็ดวัน
อ่า
แต่ถ้าเราเพิ่มปริมาณมากกว่านั้นก็สิบห้าวันก็ได้แล้วแต่ว่าเรา
อ่า
อ่าถนัดแบบไหน แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหน
อืม
ใช่ไหมคะวันนี้ก็มีโดรนมาบินให้
อ่าวันนี้ไม่โดนมา อ่า
อันนี้ไม่ได้อะไรนะคะ ปล่อยเขาแคปตัวเองเลย
<laughs> คือเราใช้ใช้โดรนฉีดนี่อัตราส่วน ห้าร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเอ้ยต่อน้ำสองร้อยลิตร
ใช่ค่ะ
ครับ
จะเข้มข้นกว่า
ใช่แล้วโดรนโดรนเนี่ยเขาเขาฉีดลงมาปุ๊บเนี่ย บอล มันจะถึงถึงดินเลย
อ่า ถึงถึงโคน
อ่ามันจะ ถึงโคนถึงดิน
ช่วยดินด้วยช่วยน้ำด้วย
ช่วย ใช่น้ำก็น้ำก็ดีขึ้นนั่นแหละครับ
น้ำด้วย ใช่ใช่ใช่น้ำก็ดีขึ้น
มันทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี
ก็เหมือน เหมือนอ่าน้ำมะม่วง
ครับ
แตกยอดแล้วค่ะ
อ่านู่น
มะม่วง
อ่า
แล้วก็มะขาม แม่บอกว่ามะขาม
อ่า อ่า
ได้ยาด็อกเตอร์มาฉีดให้มะขามเลยออกฝัก
มะขามดกเลย
ตอนแรกไม่มีฝักใช่
<laughs> อ๋อ
เลยดกขึ้น